สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาชมงาน The M.O.V.E by Honda นะครับเป็นงานที่เขาบอกว่าเป็นการจัดแสดงเทคโนโลยีรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีในอนาคตที่เป็นเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเนาะของ Honda ก็ภายในงานเนี่ยจะมีทั้ง Honda มอเตอร์ไซค์มีทั้งรถยนต์ มีทั้งโดรนอะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็งานเนี่ยเขาจัดกันอยู่ที่ M Sphere ตึก M Tower เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศแล้วก็พาไปชมงานกันไฮไลท์จริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของรถยนต์เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องของมอเตอร์ไซค์ผ่านๆกันก่อน อย่างเช่นคันนี้นะครับคุณผู้ชม ทางไทย Honda เนี่ยเขาเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาโชว์ด้วยกัน 2 รุ่น 2 รุ่นนี้มันเคยเปิดตัวไปในงาน EICMA Show เมื่อปี 2024 มาแล้วเนาะอย่างคันนี้นะครับก็จะเป็น EV Urban Concept ก็เป็นรถในสไตล์ที่เป็นต้องบอกว่าก็ดูโอเคแหละ สวยงามใช้ได้ ก็เอาจริงๆอะมันมีข่าวกันมาแล้วนะครับว่า รถทั้ง 2 คันที่ผมกำลังจะพาให้ชมโดยเฉพาะในฝั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยรวมไปจนถึงเจ้าคันนี้นะครับ EV Fun Concept คันนี้ มีความเป็นไปได้สูงว่างาน EICMA ในช่วงปลายปีนี้ทั้ง 2 คันนี้มันจะเริ่มถูกแปลงกายมาเป็นรถ Production Bike ละก็นั่นหมายความว่าเราอาจจะได้เห็นรถที่มันเป็นรถไฟฟ้าแบบนี้เป็นคันจริง ส่วนจะเรื่องจะเข้าในประเทศไทยไหมอะไรไหมเนี่ยก็ต้องว่ากันไป แต่ว่ารถ 2 คันนี้นะครับจัดแสดงในงานนี้เป็นครั้งแรกในเอเชียโอเชียเนียเนาะก็คือเราเอามาโชว์ในประเทศไทยเป็นที่แรกเลย แล้วก็ต้องบอกว่างานนี้นะครับสำหรับ The M.O.V.E by Honda เนี่ยเขาจะจัดยาวเลยนะตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคมนี้เนาะยาวไปจนถึงนู่นเลย 31 ธันวาคมสิ้นปี แต่ว่ารถภายในงานเรื่องของเทคโนโลยีภายในงานเนี่ยมันก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เป็นโซนมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้อีกโซนหนึ่ง นั่นก็คือเขาเรียกว่า EV เขาเรียกว่า eVTOL eVTOL เนี่ยมันเป็นงานเหมือนเขาบอกว่าเป็นโดรนไฟฟ้าที่เขาก็จะมีการจัดแสดง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย Honda เนี่ยเราก็เป็นที่รู้กันว่าเขาก็ผลิตทั้งเครื่องบิน ทั้งเรื่องหุ่นยนต์ทั้งเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นโดรนไฟฟ้าเขาก็เอามาจัดแสดงภายในงานนี้ให้ชมกันด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์สำคัญที่ชาวแฟนๆกลางปีผมคิดว่าพลาดไม่ได้ นั่นก็คือ 2 คันนี้ครับ ในโซนที่ก็เป็นนวัตกรรมของทางฝั่งยานยนต์ของ Honda Automobile ที่มาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับเขาเอารถมาโชว์เป็นรถไฟฟ้า 2 รุ่น นั่นก็คือ Honda Zero SALOON กับ Honda Zero SUV รถ 2 คันนี้นะครับเคยเปิดตัวไปแล้วเนาะในงาน CES 2024 ก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วโชว์กันที่ต่างประเทศ คราวนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นการนำมาโชว์ในประเทศไทยเป็นที่แรกในเอเชียโอเชียเนียเหมือนกัน เดี๋ยวผมพาไปชมกันคร่าวๆดีกว่าว่ารถ 2 คันนี้เป็นยังไง แล้วก็มีความน่าสนใจขนาดไหน โดยเฉพาะกับเจ้า Zero SUV ซึ่งมีแนวโน้มแล้วว่าจะกลายเป็น production car ภายในเร็ววันนี้นะครับผม เริ่มแรกกันที่คันนี้ก่อน Honda Zero SALOON ครับ เป็นรถที่ออกแบบมาในสไตล์ saloon แล้วก็เป็นซีดานเนาะก็จะมีรูปทรงที่ค่อนข้างจะประหลาดตา เรื่องของสเปค เรื่องของขนาดเครื่องยนต์ เรื่องของกำลังไฟอะไรเงี้ยเขายังไม่ได้บอก เขายังไม่ได้มีการเปิดเผยใด ๆ แต่ว่าเขาก็จะมีเรื่องของสเปค แล้วก็เรื่องรายละเอียด เรื่องของเทคโนโลยีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ดูทีละจุด อย่างเช่น เรื่องของขนาดล้อนะครับ รูปทรงแม็กเนี่ยค่อนข้างจะแปลกตาเลยทีเดียว ดีไซน์ค่อนข้างจะล้ำสมัย แล้วก็มีการใช้ลายเหมือนคล้ายๆ ลายหินอ่อนเนาะที่ตัวล้อแม็ก ซึ่งแม็กเนี่ยเขาจะใช้ขนาดอยู่ที่ล้อแม็กขนาด 21 นิ้วนะครับ ส่วนยางเนี่ยเขาจะใช้ 245 40 R21 ซึ่งก็ถือว่าเป็นล้อที่มีไซส์ขนาดใหญ่โต เรื่องของรูปทรงนะครับ มีความปราดเปรียว เอาเรื่องเอาราว มีความสปอร์ตทันสมัยนะครับ หลังคาเนี่ยเป็น panoramic sunroof ลากยาว เป็นกระจกลากยาว ตั้งแต่เบาะหน้ามายันเบาะหลังเลยนะครับผม ส่วนเรื่องของพวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ยเขาเป็นพวงมาลัยแบบ Vogue ครับ ซึ่งมันจะเป็นพวงมาลัยแบบตัดหัวครึ่ง แล้วก็มีการจับดูมีเหลี่ยมทันสมัย ส่วนไฟท้ายตรงนี้ครับ เป็นกระจก แล้วเขาก็จะเป็นไฟ LED เป็นเส้นๆเป็นดูเป็นมิติ มีความสวยงามออกมา กันชนท้ายอันนี้เขาจะออกแบบเป็นลายหินอ่อนเหมือนกัน ซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามันดูค่อนข้างจะ ประหลาดตาแล้วก็แปลกตาพอสมควรนะครับ เรื่องของเบาะเรื่องของการออกแบบภายในเนี่ยเขาบอกว่าตัวเบาะเนี่ยเขาออกแบบให้มันเป็นชิ้นเดียวกันเนาะครับ เพื่อความแบบเรียบง่าย เพื่อความสวยงาม เพื่อการใช้งานที่รู้สึกว่ามีความหรูหรา มีความทันสมัย ตัวจอกลางนะครับ เหมือนรถไฟฟ้าจีนเลยคุณผู้ชม ก็คือลากยาวตั้งแต่ฝั่งคนขับลากยาวไปยันฝั่งคนนั่ง ซึ่งบริเวณจอกลางนะครับ ถ้าเป็นฝั่งคนนั่งฝั่งขวาเนี่ยคือรถ prototype คันนี้มันเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ มันจะมีจอแสดงผลเป็นคล้ายๆกับสมมุติเวลาคุณเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นจอแสดงผลให้คุณเห็นเลยว่ารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้านซ้ายด้านขวา มีรถมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เนื่องจากว่าเขาลดกระจกเป็นขนาดเล็ก ซึ่งกระจกขนาดเล็กตรงบริเวณข้างตัวรถเนี่ยนะครับ เขาใช้เป็นกล้องเนาะมันไม่ได้เป็นกระจกแล้ว ก็เป็นกล้องมองข้างเอาแทน ก็อันนี้ก็ถือว่า เรื่องของดีไซน์เรื่องของรายละเอียดเนี่ยผมถือว่าน่าสนใจ ไปดูกันอีกรุ่นหนึ่งดีกว่าครับคุณผู้ชม รุ่นนี้อันนี้ผมคิดว่ามีความใกล้เคียงแล้วก็ มีโอกาสที่จะกลายมาเป็น production car นะครับ มากที่สุดรุ่นหนึ่ง นั่นก็คือตัวเจ้า Zero SUV เรื่องของ Zero SUV นะครับ รูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยมันค่อนข้างจะดูออกทรงสปอร์ตแล้วก็ค่อนข้างทันสมัย เรื่องของขนาดล้อ เรื่องของล้อแม็กใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าจะสังเกตให้ดีเนี่ยเขาจะใช้โลโก้ Honda ตัวใหม่ที่เป็นสำหรับรถไฟฟ้าแล้วเนาะ เรื่องล้ออย่างที่ผมบอกไปไซส์มันเหมือนกันเลยกับเจ้าตัว Zero SALOON นะครับนั่นก็คือล้อขนาด 21 นิ้วเนาะแต่ว่าขนาดยางเนี่ยจะเป็น 265 40 R21 ก็ดูจะมีความโอเค เหมาะสมกับความเป็นรถ SUV มากกว่า แต่ว่าถ้าคุณดูให้ดีเรื่องของล้อแม็กนะครับ ผมว่าอันนี้ค่อนข้างดีไซน์ประหลาดตาพอสมควร มันจะมีเหลี่ยมมีมุมมีนูนขึ้นมานะครับผม ถึงแม้มันจะให้เรื่องของความสปอร์ตเนี่ย แต่ผมคิดว่าอันนี้ก็คือค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับความเป็นดีไซน์ของ Honda พอสมควร คราวนี้ไปดูกันที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าของเจ้าตัว Zero SUV นะครับเขาทำเป็นหลอดไฟ LED ครับ ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามีความแตกต่างนะครับ มันดูเป็น dot เนาะ เป็น dot เป็นเหลี่ยม เป็นมุมพอสมควรเจ้าตัวไฟนี้นะครับที่เป็น LED แต่ว่าตัวไฟจริงจะอยู่ด้านล่างครับ ซึ่งเป็นหลอด LED อยู่ด้านล่าง 3 ตัว อันนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่น่าสนใจ แต่ว่าเรื่องของรูปแบบกระจังหน้าครับ เนื่องจากความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเขาลากกระจังหน้านะครับ เป็นตรงนี้มันเป็นเหมือนกระจก ผมใช้คำว่ากระจกหรือพลาสติกแล้วกัน สีใสดำนะครับ ติดด้วยโลโก้ซึ่งสะท้อนแสง เอ้ย โลโก้เรืองแสงที่เป็นเปิดไฟปิดไฟได้เนาะ แล้วก็ชิ้นหน้าเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับเขามีการออกแบบให้มันเป็นตัวพลาสติกหรือตัวกระจกตัวนี้เป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลย ส่วนเรื่องกระจังหน้าด้านล่างเนี่ยนะครับเขาก็มีการออกแบบให้มันดูมีเรื่องของ aerodynamic พอสมควร แล้วก็มีความสปอร์ตอยู่พอสมควรนะครับ มีเส้นมีสาย มีโค้งที่ดูมีเหลี่ยมมีมุม ซึ่ง ถ้าใครได้เห็นตระกูลรถที่เป็นรถไฟฟ้าของ Honda ในประเทศจีนนะครับ อย่างพวกเย่เนี่ย ลักษณะดีไซน์ของไฟหน้ากระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลย คุณจะเห็นคล้ายๆรูปลักษณ์แบบนี้เลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็อันนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราลากยาวมาดูตรงนี้กันนิดหนึ่งดีกว่า ดีไซน์ภายในนะครับ ตัวคอนโซลหน้า ตรงบริเวณคนขับคนนั่งเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันเลยกับเจ้าตัวซาลูน ก็คือตัวชุดคอนโซลตรงกลาง ตัวชุดจอแสดงผลตรงกลางเนี่ยลากยาวตั้งแต่ฝั่งคนขับไปยันฝั่งคนนั่งเหมือนกัน ตัวเบาะเนี่ยครับเขามีการออกแบบให้มันดูมีความโล่งโปร่งสบาย ก็คือเขามีการเชื่อมต่อโดยที่ให้สามารถฝั่งคนนั่งแถวหน้า 2 แถวเนี่ยนะครับ เดินทะลุผ่านมาเบาะแถวหลังได้ ก็ให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง มีความกว้างขวางอยู่พอสมควร ตัวหลังคาเป็น panoramic sunroof เหมือนกันเดะเลยครับ ใช้กระจกเป็น panoramic sunroof เหมือนกันเลย เพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ภายในตัวรถคันนี้นะครับเขามีการต้องบอกว่าใช้เรื่องของการตกแต่งเรื่องของการออกแบบเรื่องของระบบไฟระบบเสียง เพื่อเพิ่มความสุนทรีในการขับขี่อยู่พอสมควรโดยภายในตัวรถเนี่ยเขาเลือกใช้ไฟที่คุณสามารถปรับเลือกได้ถึง 64 สี และที่สำคัญเนี่ยมันยังสามารถปรับเป็นออโต้ก็คือปรับตามการขับขี่ของเราให้มันเหมาะกับการใช้งานของเราเพื่อแบบให้ได้อารมณ์ในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับผม คราวนี้ดูการออกแบบด้านท้าย ผมว่าด้านท้ายค่อนข้างประหลาดพอสมควร เนื่องจากว่ามันยึดเส้นสายการออกแบบคล้ายๆกับเจ้าตัวซาลูนครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นหลังคาคล้ายๆทรงกล่องเลย แต่มันจะมีลาดท้ายลงมานิดหน่อย แล้วมาถึงตรงนี้มันก็จะตัดตรงลงไปเลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าด้านท้ายค่อนข้างจะประหลาดตาพอสมควรแล้วก็ ไม่ค่อยเห็นในรถ Honda มากนัก แต่ก็อีกแหละ ถ้าใครเคยเห็นรถไฟฟ้าที่อยู่ในประเทศจีนที่จีนจำหน่ายอยู่พวกตระกูลเย่เนี่ย เป็นลักษณะนี้เลย แต่ว่าของเขาจะเป็นซาลูนหรือว่าจะเป็นซีดานที่มีลักษณะท้ายตัดอย่างนี้ โลโก้ด้านหลังใช้ Honda ตัวเล็ก ซึ่งเป็น Honda โลโก้ใหม่แล้วแหละ มีไฟ LED ลากยาวตลอดข้างหลังนะครับ ประตูเปิดปิดด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม ฝาท้ายสามารถสั่งเปิดปิดได้ด้วยไฟฟ้าได้ ก็ ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างประหลาดตาแล้วก็น่าสนใจ คราวนี้มาคุยกันที่คำถามว่าเรามีโอกาสจะได้เห็นรถรุ่นนี้ในประเทศไทยไหม ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เนื่องจากว่าด้วยนโยบายเนาะถ้าใครเคยพอจะจำข่าวได้ว่า Honda ประเทศไทยเนี่ยเขามีเรื่องนโยบายในการที่จะผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยภายในปี 2030 ในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าภายในเร็วๆวันนี้ในเนี่ยไม่เกิน 2026 2027 เนี่ยครับ คุณน่าจะได้เห็นรถไฟฟ้าของ Honda เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งจะเป็นการนำเข้าจากประเทศจีน หรืออาจจะนำเข้าจากประเทศใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเข้ามาให้คุณเห็นแน่ๆ แต่เจ้าตัว Zero SUV คันนี้น่าจะยังไม่ใช่ภายในเร็ววันนี้ อาจจะอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ใกล้ๆกันกับที่เขาเคยประกาศไว้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลอย่างเงี้ยครับภายในงานวันนี้มันเป็นการบ่งบอกถึงอะไร มันเป็นการบ่งบอกว่า Honda กำลังประกาศถึงการเตรียมความพร้อมครับคุณผู้ชม ว่าเขาพร้อมแล้วนะที่จะเข้ามาสู่ของตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เขามีความพร้อมเต็มที่แล้วแหละที่เขากำลังจะมาแน่ๆ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาวก Honda ใครที่คิดว่าเอ้ยทำไมรถญี่ปุ่นยังไม่มีรถไฟฟ้าที่น่าสนใจเลย อยากให้ลองมาชมกันที่งานนี้ งานนี้จัดกันที่ M Sphere เนาะฝั่งตึก M Tower ชั้น G ก็สามารถจอดรถได้ทั้งฝั่ง M Sphere สามารถจอดรถได้ทั้งฝั่ง M Tower แล้วก็เดินเข้ามาชมงานได้เลย สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้รีบมาก็คือรถ 2 คันนี้ครับจะจอดโชว์อยู่ที่งานนี้ แค่ถึงวันที่ 17 กันยายนนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่น ใครอยากมาเห็นอนาคตของ Honda ใครอยากมาชมความทันสมัยของรถไฟฟ้าของ Honda มาชมกันได้ที่ M Sphere สำหรับในวันนี้คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามทางช่อง Grand Prix Online ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ